สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ทีมงานเขาอยู่ที่บ้านเลิ่งบาก ตำบลหน้าโพ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้เขามาทำการติดตั้งเครื่องสีข้าวรุ่น WL สองศูนย์ศูนย์ ครับ จุดที่เขาติดตั้งนี่ อยู่ห่างจาก หมู่บ้านนี่ประมาณหนึ่งกิโลครับหมู่บ้านอยู่พุ่นครับ ตัวโรงสีจะ อยู่ออกมาจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลนะครับแต่ว่าเรื่องไฟฟ้าอะโอเคนะครับมีไฟแรงสูงออกมา เป็นไฟ single phase นะครับแล้วก็จะมีหม้อแปลงอยู่พุ่นครับห่างจากตัวโรงสีประมาณ สองร้อยเมตรครับ ทางเขาโรงสีครับนี่เพื่อนปลูกบะเขือครับปลาบะเขือ เป็นบ้านอยู่ตามไฮ่นาเพิ่นนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเขาไปเบิ่งด้านในครับ อันนี้ห่มบักขวดขานะครับเด้อนั่งกินเขาอยู่นี่ร่มดีครับเย็นดี อันนี้พ่อใหญ่สีครับ เจ้าของโรงสีเพิ่น อันนี้โรงสี เป็นโรงสีเก่าเพิ่นครับ เป็นโรงสีเก่ามีโรงสีอยู่แล้วเป็นโรงสีสองหินครับ เพิ่นกะย้ายออกมาแล้วก็เอาโรงสีใหม่เครื่องใหม่มาไว้จุดนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องนั้นก็ใส่งานมาหลายปีแล้ว เพิ่นว่ามันพออยู่พอกินในย้อนโรงสีเนี่ยครับก็เลยต้องเดินไปในอาชีพของ อ่ารับสีเขานะครับนี่ครับกำลัง อ่าใส่ป้ายครับแล้วก็ทั้งกำลัง ใส่ทั้งป้ายแล้วก็ทั้งป้ายสีพร้อมครับ สร้างแน่นครับสร้างต้นครับหนุ่มอุบลคนบุญทลลิกนะครับ <laughs> สร้างแน่นหรือคนคนละ คนอำเภอบุญทลิกครับจังหวัดอุบล
บ้านนาแค่
บ้านยังก่อนครับ
บ้านนาแค้นครับ
บ้านหน้าแค้นนะครับบ้านหน้าแค้น
บ้านนาแค้นบุญทลีครับ
บ้านหน้าแค้นบุญทลิกส่วนสร้างต้นนี่ก็ อ่า
น้ำบ่ใส
อำเภอน้ำคุณครับจังหวัดอุบลคือกันครับสร้างต้นกับสร้างแน่นนี่เป็นคนอุบลนะครับเด้อไปมักผู้สาวอยู่ทั้งบ้านโกท่า <laughs> เราออกบ่ได้เลยครับบอโง่ว่าเลยอยู่บ้านโกท่าเลยบ้านนี้ เอาน้องเขาอยู่บ่ ว่าเราเอาน้ำเขาอยู่สร้างหมูนี่ก็แม่นครับสร้างหมูเหลืองคน คนบ้านโกธา บ่เป็นคนอุบลน้ำเขาดอกนี่คนอุบลนี่สองคนนี่ เป็นเครื่องสีขาวรุ่น ดับเบิลยู แอล สองศูนย์ศูนย์ ครับ มื้อนี้ก็เกือบถือเลขครับพี่น้องครับจุดที่เขาติดตั้งนี่ เดี๋ยวผมเสยเบิ่งว่าเกือบถือเลขบนใด คือรางวัลขางเคียงครับรางวัลขางเคียงนี่พี่น้องเบิ่งหัวเสานี่ครับ หัวเสากับอ่า ตัวข้านตัวนี้ เห็นป่ะครับ ว่าตัวโรงเรียนนี่เพิ่นเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้เตี้ยครับเฮ็ดไว้เตี้ย เฮ็ดไว้เตี้ยโดยปกติแล้วโรงเรียนเฮานี่ จุดที่มันต่ำสุดของโรงเรียนนี่ ให้มันมีความสูงอยู่ที่ จักสามเมตรห้าสิบซะนะครับจุดที่ต่ำสุดของโรงเรียน แล้วบัดนี้ก็ หลุมที่เขาเขาก็เลยได้ยับ ยับมาฟังผีนะครับ นี่เห็นบ่ ปกติหลุมเทเขากับบาเทเขาเขานี่จะอยู่ชิดฟังนี่ แต่ว่าขันแม่นถ้ายับไปฟังนี่มันจะไปติดข้านตัวนั้น เขาก็เลยจำเป็นต้องยับมาชิดฟังนี่ แต่ว่าเวลาเวลาลงไปนะเวลาลงไปอัดจระบีเวลาไป เปิดเข่ากับบาเขาด้านล่างก็ต้องลงฟังนี่เอานะครับเพราะว่าฟังนี่มันติดเบียดมาฟังนี่แล้ว ความพิเศษของเครื่องสีเข่าตัวนี้ก็คือ เหมือน รุ่น ดับเบิลยู แอล สองศูนย์ศูนย์ โดยทั่วไปนะครับแต่ความพิเศษของมันจะมีเพิ่มขึ้นมากก็คือ ปลา ปลาสีพ่อใหญ่สีครับนี่เพิ่นสั่งเป็นหิน จัมโบ้ครับ หินจัมโบ้คือหิน ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางสิบสามนิ้วครับถ้า ดับเบิลยู แอล สองศูนย์ศูนย์ ทั่วไปก็จะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางเก้านิ้วครึ่ง ตัวนี้ก็จะมีค่าใส่ใจเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับนี่เป็นไฟ single phase ครับมอเตอร์ก็เหมือนเดิม แยกอิสระครับมอเตอร์ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ฮิตาชิสิบแรง มีระบบ ฟรีสายพานระบบตึงสายพาน เวลาติดเครื่องกะ มันจะบริเรียนบึ้มเลยนะครับขันแม่นเขาเขาตึงสายพานไว้แนวนี้สมมุติว่าเขาตึงไว้แนวนี้เนาะ เครื่องสีเขาที่บ่มีระบบระบบฟรี ตึงสายพานไว้แนวนี้กะพี่น้อง คิดตามนะครับคิดซะว่า คล้ายๆกับเฮาสตาร์ทรถเราเฮาสตาร์ทรถค่าเกียร์นะครับมันก็ มันก็ปึ๊บไปเลยนะครับมันก็มีผล แห้งกระชากแห้งดึงมันก็มีผลเสียถึงตัวมอเตอร์ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับตัวนี้ก็คือเอาเป็นระบบฟรีก่อนเปิดขึ้นมา มอเตอร์อะแลนฟรีแลนเปล่าก่อนมันจะบ่แห้งไฟแห้งกระชากแห้งดึงจากว่าแรกมันก็จะบ่หลายนะครับ เดินฟรีเดินเครื่องเปล่าไปพอเครื่องมอเตอร์เดินได้แล้วได้จังหวะแล้วก็ค่อยตึงสายพานขึ้นนะครับตึงสายพานขึ้นแล้วก็ เข้าสู่ระบบการสีเข้าตามปกติก็ห้อนะครับนี่มอเตอร์สิบแรง ชุดขับเคลื่อนตัวโรงสีข้าวแล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งครับ มอเตอร์สองแรง ฮิตาชิ นะครับตัวนี้จะเป็นตัว ขับเคลื่อน ชุดทำความสะอาดข้าวเปลือก แยกกันทำงานอิสระครับ หนาลงไฮลงหน้าหนานี่แล้วนะครับเดือนนี้ละเมษาพฤษภามิถุนาไปนี่นะครับหนาว่านเขานี่ก็ รับจ้าง เป่าเมล็ดพันธุ์นะครับย้ำว่าเป่าทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์นะครับบ่ได้คัดนะครับถ้าเขาจะคัดนี่ก็คือ ต้องมีตะแกรงกลมคัดสันคัดยาวนะครับตะแกรงกลมคัดสันคัดยาวตัวนี้คือเป่าทำความสะอาดในเบื้องต้นเอาเม็ดหญ้าเอาฟางหัก เอาเขารีดเอาขยะเอาสิ่งเจือปนต่างๆที่มากับข้าวเปลือกเขาน่ะเอาออกนะครับแต่บ่สามารถคัดเขาเม็ดแดงเม็ดสันออกได้ อ่ะนะครับ ให้สร้างเพิ่น หนุ่มอุบลคนบุญทลิกกับคนอุบล เพิ่นเก็บรายละเอียดแล้วเรียบร้อย กะสีทดลองสีเขา ให้เบิ่งนะครับ กับบ่น่าจะยากเพราะว่าลงสีเพิ่นกับสีเขามาหลายปีแล้วนะครับ เดินเครื่องเป้าครับเช็ค ระบบเช็คความเรียบร้อยครับเบื้องสร้างต้นครับทุ่มเทแห้งนะครับในการเช็คนะครับ แบบว่าข้านเบื้องเลยนะครับนะ <laughs> เช็คความเรียบร้อยของเครื่องครับเช็คการทำงานของเครื่องว่าเครื่องทำงาน ปกติบ่ หางเครื่องเต้นหน้าเต้นหลังโยกถือจังหวะกันบ่นะครับ เอาเจ้าด้วยเนาะ พื้นที่ด้านหลังนี่ ค่อนข้างจะไกลจากผนังนะครับค่อนข้างจะไกลจากผนังแน่มันก็เลย ท่อแกบที่เขา มีมาให้เนี่ยมันก็เลยบ่ถึงเขาก็เลยต้องเอาสังกะสีนี่มา ต่อนะครับปกติท่อแกบเขามีให้สามท่อนเลยนะครับตัวนี้มันบ่ถึงเขาก็เลยต้องเอาสังกะสีนี่มาต่อ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เวลาพี่น้องสั่งจองโรงสีเนี่ยผมจะมีแบบแปลนให้นะครับแบบแปลนตัวโรงเรียนสเปคโรงเรียนให้ว่าโรงเรียนสมควรสูงเท่าไหร่ อ่าแล้วก็มีความกว้างความยาวเท่าไหร่ อ่าพื้นที่ที่เขาจะทำหลุมเทเขาเนี่ยจะเห็นอยู่จุดใดจุดใดมันจะมีแบบแปลนไว้ให้นะครับ แล้วก็ทั้งด้านด้านหลังเนี่ยจังสิพื้นที่มันจะบ่ว่างขนาดนี้นะครับถ้าเป็น ลงสเปคตามแปลนที่เขาเห็นมาให้มันจะพื้นที่มันจะเดินไปได้ไม่ได้สะดวกนะครับแต่มันจะบ่กว้างขนาดนี้ โรงสีจะยับมาด้านหลังอีกแล้วก็เขาจะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งด้านหน้านี่หลายขึ้นนะครับ เนี่ย
เดี๋ยวก็เบิ่งบ่ออกเด้อล่ะ
เดินเครื่องครับ ดับเบิลยู แอล สองศูนย์ศูนย์ นะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องรุ่น ยอดฮิตรุ่นขายดีที่สุดของโรงงานเขาเลยนะครับ ปีหนึ่งนี่ยอด ขายออกบ่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเครื่องนะครับ เครื่องรุ่นนี้ ฟังนี่จะเป็นห้ำนะครับ ห้ำนี่เป็นห้ำร่วม สีขาวจะสีเป็นเขาแยกนะครับ จะเป็นเขา ที่หนึ่งเขาท่อนเขาปลายนะครับเขาปลายอยู่ด้านในครับ กระบะเทเขา เทที่พื้นครับไม่ต้องยกขึ้นสูงนะครับ ระบบตู้ทำความสะอาด แยกเอาสิ่งเจือปนแยกเอาขยะออกก่อนน้ำเข่าส่งไปหาหัวสีนะครับ อันนี้คือพวกเม็ดยาครับ เม็ดยาแล้วก็จะเป็นพวก เขารีบพวก ฟางหักครับอยู่ณจุดนี้นะครับ จะออกน้ำกันสามจุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก ฟางหักพวกงาไม้ พวกที่มีขนาด ความยาวที่ยาวกว่าเม็ดเขานะครับ เม็ดดินเม็ดหินที่มีขนาดใหญ่สิก็ออกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อ่า เม็ดยาเม็ดน้อยๆนะครับเนี่ย แล้วก็จะเป็นเขาลีบน้ำนะครับ นี่ครับฝากพี่น้องไว้น้ำนะครับสำหรับ ทีมงานวิไลการช่างนะครับบ้านโกทาพิกัดโรงงานนะครับเขาตั้งอยู่ที่บ้านโกทา ตำบลหนองอึงอำเภอราศีสไลด์ครับจังหวัดศรีสะเกษ หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อกับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ แปด ห้า สาม นะครับ แล้วก็ เบอร์อีกเบอร์นึงจะเป็นเบอร์ไลน์พร้อมนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก สอง นะครับ อันนี้คือ เข่าที่หนึ่งนะครับเป็นเข่าเต็มเม็ดซึ่งอัตราการแยก อ่าระหว่างเข่าเม็ดกับเข่าหักท่อนนี่ก็แยกได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาแยกด้วยตะแกรงร่อนนะครับ นี่ครับแว่นพญาสาธิตท่องจันทร์นะครับ <laughs> ดับเบิลยู แอล สองศูนย์ศูนย์ เครื่องนี้ติดตั้งอยู่ที่บ้านเรื่องบาก ตำบล หน้าโพครับอำเภอ พิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเอาไว้พอกันคลิปหน้ามื้อนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ